สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม เท็ด บันดี นักฆ่าตัดหัวศพผู้เป็นทนายความให้ตนพ้นผิด เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเองนะคะ ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดี เขาไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองทำผิด และจะซัดทอดความรับผิดชอบในการกระทำของตนไปให้คนอื่น ไม่ว่าปู่ที่ใจร้าย รายการทีวี หนังสือโป๊ หรือไม่ก็สีหน้าตื่นตระหนกของเหยื่อที่เย้ายวนให้เขาลงมือกระทำ เขาใช้เสน่ห์พูดจาหวานล้อมผู้หญิงมานับไม่ถ้วน ผู้หญิงที่หลงเสน่ห์เขา ที่ถูกเขาลักพาตัวไปทรมาน ข่มขืน รัดคอ แทง ทุบตี ตัดศีรษะ ทำลายศพและกลบฝังดินเอาไว้ เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บันดีถูกจับกุมข้อหากระทำผิดกฎจราจร เมื่อถูกปล่อยตัว เขาพยายามขายรถเต่าทิ้ง แต่ภายในรถมีคนพบร่องรอยเส้นผม จากนั้นเริ่มมีการต่อจิ๊กซอว์ จบลงที่บันดีถูกฟ้องร้องดำเนินคดี แทบจะไม่มีใครเชื่อสายตาเลยว่า ชายหนุ่มที่มีบุคลิกภาพสุขุมนิ่งเงียบ อย่างเท็ด บันดี จะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่สังหารเหยื่อด้วยวิธีที่โหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ของแข็งทุบตีเข้าที่ศีรษะของเหยื่อจนกระโหลกแตกสมองไหล ใช้ของมีคมทิ่มแทงไปที่ช่องคลอด หรือกระทั่งฆ่าตัดคอ เหยื่อที่เขาเลือกส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาวผมยาวหน้าตาดี ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เท็ด บันดี เคยหลงรักหญิงสาวที่มีชื่อว่า สเตฟานี บรูค ทั้งคู่คบหาดูใจกันได้ไม่นาน ฝ่ายหญิงก็เริ่มตีตัวออกห่าง และทิ้งเขาไปในที่สุด การเลิกลาในครั้งนั้นทำให้เท็ด บันดีเสียใจเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อหางานทำ โดยหวังว่าการทำงานจะช่วยให้เขาลืมความรักที่แสนเศร้าลงได้ เท็ด บันดีเป็นคนฉลาด เขามีผลการเรียนดีมาก ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ระดับ high school จนได้รับทุนการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นก็มีผลการเรียนที่ดีมากเช่นกัน หลังจากหยุดพักการเรียน และเริ่มต้นชีวิตการทำงานเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม เท็ด บันดีก็กลับมาเรียนต่ออีกครั้ง จนสำเร็จการศึกษาทางด้านกฎหมายเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาเริ่มทำงานในสำนักงานกฎหมายเล็กๆแห่งหนึ่ง และได้พบรักกับอลิซาเบธจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน เขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้ร่วมงานกับเนลสัน รองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้น แต่แล้วแผลเก่าในใจก็กลับมาตอกย้ำจิตใจเขาอีกครั้ง เมื่อบรูคหญิงสาวที่เคยทิ้งเขาไปในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย กลับมาคบหาเขาอีกครั้ง แม้ในเวลานั้นเท็ดบันดีจะอยู่กินกับอลิซาเบธแล้วก็ตาม แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การคบซ้อมแบบธรรมดา แต่มันคือแผนของการแก้แค้นทั้งคู่ พัฒนาความสัมพันธ์ จนกระทั่งเตรียมจัดงานแต่งงาน โดยที่บรูคไม่รู้เลยว่าเท็ดบันดีอยู่กินกับหญิงสาวอีกคนด้วยเมื่อใกล้ถึงวันแต่งงาน เท็ดบันดีก็บอกเลิกสเตฟานีบุ๊กอย่างไม่ใยดี ไม่ต่างกับตอนที่เขาโดนบอกเลิกสมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่ใช่ว่าการแก้แค้นจะจบลงเพียงเท่านี้ ความชั่วร้ายในจิตใจของเขารุนแรงมากขึ้น เขาเริ่มลักพาตัว ข่มขืน ฆาตกรรมหญิงสาวจำนวนมาก เหยื่อที่ถูกเลือก ทุกคนจะมีลักษณะคล้ายกับบรูค ตรงที่ผมยาว หน้าตาดี เท็ดบันดีถูกจับดำเนินคดีอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ใช้ความสามารถทางด้านกฎหมาย ว่าความให้ตัวเองไม่ต้องจ่ายค่าทนาย และหลุดพ้นจากความผิดได้ทุกครั้ง ซึ่งในขณะนั้น เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วเท็ดบันดีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องอีกหลายคดี จนกระทั่งเขาลงมือกับเหยื่ออีกราย และพยายามหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่คราวนี้เขาหนีไม่รอด เนื่องจากเจ้าหน้าที่พบของกลางที่ใช้เป็นอาวุธซุกซ่อนอยู่ในรถ ซึ่งตรงกับคำให้การของพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ยังพบเส้นผมของเหยื่อรายอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเชื่อมโยงความเป็นไปได้ของเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในหลายคดีเข้าด้วยกัน ว่าแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของเท็ดบันดีทั้งสิ้น เขาถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่ใช่ว่าเท็ดบันดีจะยอมรับความผิดพลาดของเขา เขายังคงใช้ความสามารถทางด้านกฎหมายต่อสู้ในชั้นศาล โดยวันตัดสินคดี เท็ดบันดียังแบกหนังสือกฎหมาย สวมบทเป็นทนายว่าความให้ตัวเองเหมือนเช่นเคย แต่แล้วเขาก็มิอาจหนีความจริงพ้น จำต้องยอมจำนนต่อหลักฐาน เพราะเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชิ้นสำคัญ นั่นก็คือรอยฟันของเท็ดบันดี ซึ่งกัดลงบนร่างเหยื่อรายหนึ่ง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าตรงกับฟันของเขาจริง เดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า จะครบรอบ สามสิบ ปีพอดีที่เท็ดบันดีถูกประหารชีวิตจากคดีฆาตกรรมผู้หญิงอย่างน้อย สามสิบ คนในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชีวิตของเขาสิ้นสุดลงที่เก้าอี้ไฟฟ้าของเรือนจำรัฐฟลอริดา Netflix จะนำสารคดีชุดความยาว สี่ ตอนออกฉาย กำหนดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ซึ่งตรงกับวันตายของบันดีเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เนื้อหาเป็นบทสัมภาษณ์ของเท็ดบันดีแบบไม่รู้จบภายในเรือนจำ ความจริงแล้ว ผมเป็นคนธรรมดาสามัญชนคนหนึ่ง เขาเล่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผมใช้ชีวิตปกติธรรมดา ยกเว้นส่วนเล็กๆ แต่ทรงพลังและทำลายล้าง ที่ผมปิดซ่อนไว้เป็นความลับจากทุกคน เมืองไรฟอร์ด รัฐฟลอริดา วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบเก้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง เท็ด บันดี ชายผู้มีน้ำเสียงอ่อนโยน และเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังของประเทศสหรัฐอเมริกา ยังมีเวลาในชีวิตเหลืออยู่เพียงอีกไม่กี่ชั่วโมง บทสนทนาถูกบันทึกโดยกล้องถ่ายภาพในห้องขัง ก่อนการประหารชีวิตที่จะมีขึ้นในตอนรุ่งสางของวันถัดไป เจมส์ ด็อบสัน นักเทศน์ทางทีวี เดินทางมาสัมภาษณ์ พูดคุย ตามคำเรียกร้องของบันดี เพื่อหลอกล่อให้เขาพูดในสิ่งที่พนักงานสอบสวนทำไม่สำเร็จ นั่นคือคำรับสารภาพว่าเขาฆ่าคนมาแล้วทั้งสิ้นกี่ศพ นักโทษประหารใช้เวลาพล่ามอยู่ครึ่งชั่วโมง เล่าถึงครอบครัวของเขาในวัยเด็ก ความใคร่อยากดูหนัง หรือหนังสือโป๊ของเขา และการฆาตกรรม เรื่องราวทั้งหมดที่เขาพูด ล้วนเป็นประโยคบอกเล่าในอดีตทั้งสิ้น แต่คำสารภาพที่ใครๆอยากฟังไม่ได้หลุดออกจากปากเขาเลย ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีผมไม่อยากตาย เขาไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองทำผิด และจะซัดทอดความผิดเหล่านั้นในการกระทำของตนไปให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นปู่ที่ใจร้าย รายการทีวี หนังสือโป๊ หรือไม่ก็สีหน้าตื่นตระหนกของเหยื่อที่เย้ายวนให้เขาลงมือกระทำ และนั่นเป็นละครฉากสุดท้ายของเท็ดบันดี เขาใช้เสน่ห์พูดจาหวานล้อมด็อบสัน เหมือนกับที่เขาทำกับผู้หญิงมาแล้วนับไม่ถ้วน ผู้หญิงที่หลงเสน่ห์เขา ที่ถูกเขาลักพาตัวไปทรมาน ข่มขืน รัดคอ แทง ทุบตี ตัดศีรษะ ทำลายศพและกลบฝังเอาไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ล่าเขาอยู่นานกว่า สิบ ปี จากโอเรกอน ถึงฟลอริดา เคยจับกุมตัวเขาได้แล้วปล่อยตัวไป และจับกุมเขาได้อีกครั้ง มีการไต่สวนคดีและตัดสินโทษประหารชีวิตเขาถึง สาม ครั้งเลยทีเดียวคดีของเขากลายเป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ เป็นข่าวใหญ่ทางทีวี มีแฟ้มคดีหนาเป็นฟ่อนอยู่ที่ เอฟ บี ไอ หน่วยงานที่จัดอันดับให้เขาเป็นหนึ่งในสิบของฆาตกร ที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวมากที่สุด มีการตั้งรางวัลนำจับของเขาสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ มีหนังสือหลายเล่มที่นำเรื่องราวของเขาไปเขียน รวมทั้งงานวิทยานิพนธ์ของโทมัสแฮร์ริส นักเขียนนิยายอาชญากรรม จำลองภาพเขาเป็นบัฟฟาโลบิล นักฆ่าซึ่งฮอลลีวูดนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Silence of the Lambs ถึงกระนั้น เท็ดบันดีก็ยังเป็นปริศนาอีกนับทศวรรษ เก็บถนอมตำนานของตนอยู่จนกระทั่งเขาจะเสียชีวิต บันทึกอย่างเป็นทางการระบุว่า บันดีสารภาพลงมือฆ่าเหยื่อไปทั้งหมด สามสิบ ศพใน เจ็ด รัฐ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทว่าตัวเลขที่แท้จริงน่าจะสูงกว่านั้น และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมากกว่า หนึ่งร้อย ศพ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าเขาฆ่าผู้หญิงจริงๆกี่คน และฆ่าไปเพื่ออะไร เพราะมีแต่เหตุผลที่ทางการสันนิษฐาน แต่ไม่เคยได้ความจริงจากปากฆาตกรเลย ว่าแต่เส้นทางชีวิตของเขาเริ่มผิดเพี้ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ และเมื่อไหร่ที่เขาไปถึงจุดที่ไม่มีวันหวนคืน เท็ดบันดีเติบโตขึ้นมาในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก เขาเข้าเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยในซีแอตเทิล ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐวอชิงตัน หลังจากล้มเหลวกับความรักในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงมากหน้า หนึ่งในบรรดาแฟนของเขาคืออลิซาเบธเคอร์เฟอร์ ทั้งสองรู้จักกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงเวลานั้นพื้นที่โดยรอบเมืองซีแอตเทิล จู่ๆมีหญิงสาวถูกลักพาตัวและถูกฆ่า คนแล้วคนเล่า นักศึกษาสาวคนหนึ่งเตรียมตัวเดินทางไปดูคอนเสิร์ต แต่เธอไปไม่ถึงจุดหมาย หญิงสาวคนอื่นๆหายตัวไประหว่างทางไปดูหนัง ระหว่างทางไปคาเฟ่ หรือระหว่างทางไปผับ หายตัวไปจากมหาวิทยาลัย หายตัวไปจากชายหาดที่มีคนพลุกพล่านตอนกลางวัน หรืออีกคนหนึ่ง ถูกพบบนเตียงนอนในสภาพถูกท่อนเหล็กตีปางตาย เลือดนองเต็มผ้าปูที่นอนสีขาว มีรอยแดงเขียวช้ำไปทั่วเรือนร่าง ศีรษะโดนทุบจนบุบ ทำให้เธอหมดสติทันที แต่เหยื่อในซีแอตเทิลรายนี้ เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ เหยื่อเคราะห์ร้ายทั้งหมดมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี ทุกคนถูกพบเป็นศพในเวลาต่อมาในพื้นที่ป่า สภาพเปลือยเปล่า ถูกข่มขืน ถูกตัดนมจนแหลกเละ บางรายถูกตัดมดลูกออกมากองไว้จนเน่าเฟะ และถูกบีบคอ ส่วนรายอื่นๆถูกทุบตีจนสมองไหลจนเสียชีวิตในที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายอย่างจ้าละหวั่น พยานหลายปากบรรยายถึงชายหนุ่มที่มีเสน่ห์ขับรถโฟล์กเต่าสีเบจ อลิซาเบธ เคอร์เฟอร์ แฟนสาวของบันดี จำสภาพรถและสภาพสเก็ตคนร้ายได้ในทันที แต่ตำรวจกลับไม่เชื่อคำพูดของเธอ เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เท็ดบันดีย้ายไปอยู่ที่ซอลต์เลกซิตี้ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องในตะวันตกเฉียงเหนือยุติลง แต่กลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในรัฐยูทาห์ และบริเวณพรมแดน รัฐไอดาโฮ กับรัฐโคโลราโด หญิงสาวหายตัวไปถี่ขึ้น ฆาตกรใช้ความรุนแรงมากขึ้น ศพของเหยื่อเคราะห์ร้าย ถูกทำลายจนเสียรูปโฉม บางรายถูกแต่งหน้าแต่งตาให้ดูน่าเกลียด ทั้งๆที่นั่นเหยื่อกลับกลายเป็นศพแล้ว อลิซาเบธ เคอร์เฟอร์ รับรู้ถึงความชั่วร้ายในตัวบันดี เธอพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง แจ้งว่าบันดีอยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัย แต่จนแล้วจนรอด ก็ยังขาดหลักฐานที่จะมัดตัวเขา ต่อมาเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บันดีถูกจับกุมข้อหากระทำผิดกฎหมายจราจร เมื่อถูกปล่อยตัว เขาพยายามขายรถเต่าทิ้ง แต่ภายในรถมีคนพบร่องรอยเส้นผม จากนั้นเริ่มมีการต่อจิ๊กซอว์และจบลงที่บันดีถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ระหว่างการรอไต่สวนคดีในศาล เขาพยายามหลบหนีด้วยการกระทำกระโดดออกนอกหน้าต่าง ไปหลบซ่อนตัวอยู่บนภูเขา แต่ก็ถูกจับตัวกลับมาได้ เขาดิ้นรนหาทางหนีอีกครั้ง คราวนี้ออกไปทางช่องโหว่บนเพดานของห้องขังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เขาฉุดผู้หญิงในฟลอริดาเพิ่มขึ้นอีก หก ราย สาม รายแรกถูกเขาบีบคอตาย ส่วนอีก สาม คนรอดตายมาได้ สุดท้ายเขาก็ถูกตำรวจจับกุมตัวอีกจนได้ ในการไต่สวนคดี สาม ครั้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บันดีถูกศาลตัดสินประหารชีวิตทั้งหมด สาม ครั้ง ในครั้งแรกที่ถูกพิพากษาโทษประหารชีวิต เขาได้ให้การสารภาพว่าลงมือฆ่าเหยื่อทั้งสิ้น สามสิบ ราย ในรัฐวอชิงตันดีซี โอเรกอน ยูทาห์ โคโลราโด ไอดาโฮ และฟลอริดา พร้อมกันนั้น เขายังเผยรายละเอียดที่น่าสยดสยองว่า เหยื่อกว่า สิบ รายถูกเขาตัดศีรษะ เลือดสาดเต็มเสื้อผ้าชายผู้สังหาร บริเวณใกล้เคียง ต้นไม้ พื้นดิน มีแต่รอยเลือด จากนั้นเขาก็ได้ข่มขืนศพที่ไม่มีหัวอย่างหนำใจ แล้วตั้งศีรษะของเหยื่อวางไว้เหนือหน้าอกของศพ แล้วเขาก็ข่มขืนไป ดูซากศพหัวที่หลุดแยกออกจากกันไปอย่างน่าพิศวง การกระทำกว่า สิบ ครั้งนี้ อวัยวะเพศของนักฆ่านองไปด้วยเลือดเต็มบริเวณ เขาปฏิบัติอย่างภาคภูมิใจ และศีรษะของเหยื่อบางราย เขาเก็บซ่อนไว้ในที่พักเป็นเวลานาน ตอนรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เท็ดบันดีถูกนำตัวไปประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า ประโยคสุดท้ายที่หลุดจากปากเขาเป็นคำทักทายว่าถึงครอบครัวและเพื่อนๆของผม ก่อนที่กระแสไฟฟ้า สองพัน โวลต์จะแผ่ไปทั่วร่างกายของเขาจนดำเมี่ยม ฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังของอเมริการายนี้เสียชีวิตเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีของวันดังกล่าว การเป็นทนายความช่วยเหลือประชาชน เป็นผู้แทนราษฎรทำงานกับรองประธานาธิบดี ไม่ได้ช่วยให้คนเก่ง คนมีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรีในสังคมชนชั้นสูง ไม่ช่วยให้เขามีความอบอ้อมอารีกับประชาชนและเด็กๆแม้แต่น้อย สุดท้าย ความตายก็มาเยือน ความทรมานในการตายของเขา แลกกับเหยื่อที่ถูกกระทำร้อยกว่าศพไม่ได้ด้วยซ้ำ จุดจบของคนชั่ว คือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต แต่เขาก็ไม่เคยกล่าวคำขอโทษ หรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ